ป๊าด นี่ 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 ดูถั่ว <laughs> พี่น้อง <laughs> กอใหญ่ <laughs> โอ้ย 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 กอใหญ่กระดอกกระเดี้ย โอ้ โอ้ หาดูยอดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มีไหม โอ้ย มีอยู่พี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆ นู่น <laughs> ยอดอ่อนพี่น้องเพียบเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับติ๊กอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ติ๊กก็พาเพื่อนๆมาทะเลอีกแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาผักกันนะคะเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีผักอะไรกันบ้าง ไปดูกับติ๊กกันเลยจ้าเพื่อนๆ ไปกันเลยจ้า ป๊าดพี่น้อง ตรงนี้เต็มเลยไหมพี่น้องเอ้ย ดอกขาวๆไหม ป๊าด นู่นๆๆ ไปดูกัน นู่นๆๆ ดอกขาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 งามคัก โอ้ย พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย กอยังใหญ่เลยพี่น้อง ผักคะน้าทะเลพี่น้องเอ้ย ดูถั่ว โอ้ย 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 งาม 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 ป๊าด กอยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย คะน้าทะเลพี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ มาเด็ดกันที่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูถั่ว โอ้ย กอยังใหญ่เลยพี่น้อง คะน้าทะเลไหม โอ้ย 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 ยอดอ่อนเพียบเลยพี่น้อง มาดู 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 มาดูยอดอ่อนๆข้างในพี่น้องเอ้ย ข้างในกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ดูถั่วพี่น้องเอ้ย ดูถั่ว นั่น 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 ยอดอ่อนเพียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ต้นนี้ไหม นี่ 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 พี่น้องเอ้ย <laughs> ยอดอ่อนๆ พี่น้อง ดูถั่ว โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย มีดติ๊กก็ไม่ได้เอามา เด็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ดูอะ มันอ่อนไหม อ่อนๆ พี่น้อง โอ้ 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 นี่พี่น้อง นี่ <laughs> ยอดอ่อนไหมพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พี่น้องแม่ยอดอ่อนๆ นี่ ยอดคะน้าอ่อนๆพี่น้องเอ้ยดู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  โอ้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  โอ้ยโอ้ย ดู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 พี่น้องเอ้ยดูว่านี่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  ยอดข้างในพี่น้อง ยอดอ่อนๆมันกอใหญ่หลายไหม ได้แล้ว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  <laughs> ดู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  ดูข้างในพี่น้อง <laughs> โอ้ยดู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  ยอดคะน้าไหม ยอดอ่อนๆ นี่ <laughs> ยอดคะน้าอ่อนๆพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้อง มาหา <laughs> แหวกหาเอาพี่น้องเอ้ยแหวกกอมันกอใหญ่หลายโพด กอมันใหญ่โพด โอ้ยแหวกหายอดอ่อนๆข้างใน ป๊าดพี่น้อง <laughs> ใบอ่อนๆไหม ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยดู <laughs> สะออน ดูอ่ะ โอ้ยสะออนสะออนสะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> มันงามหลายพี่น้องใบอ่อนๆยอดอ่อนๆ มาด้วยกันเลยพี่น้องเอ้ยที่นี่ โอ้ยพี่น้อง นี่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 ใบอ่อนๆนี่ ใบคะน้าอ่อนๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ มันงามโพด โอ้ยดูดูดูพี่น้องเอ้ย เพียบเลย นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> จงเอาไว้จงเอาไว้ ดูว่า ได้เต็มถุงแล้วแม่ติ๊กเอ้ย มองไปดูว่าพี่น้องเอ้ยดูนู่นนู่นเห็นดอกขาว จักใช่ไหม เราไปดูกัน เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ ตอนนี้มันกินไม่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเยอะโพด ไปดูกันพี่น้อง พี่น้อง มันใช่ไหม ติ๊กรู้หม่องแล้วที่นี่พี่น้องเอ้ย ที่นี่ โอ้ย ผักบุ้งฝรั่งไหม เอ้ย ผักบุ้งทะเลไหมพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ใช่พี่น้อง นี่ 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 ออกดอกแล้วไหม นี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่จ้า คะน้าทะเลกอหนึ่ง นู่น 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 ป๊าด ดูกอนู่นไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 กอนี่ใหญ่ที่สุด โอ้ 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 100 เซนนะนี่ โอ้ย กอใหญ่ กอใหญ่คักแท้พี่น้องเอ้ย ดูทั่ว ป๊าด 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 <laughs> มันใหญ่ไหมพี่น้อง โอ้ย คือมันใหญ่กระดอกระเดี้ยแท้ ให้ดูใกล้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูอะ โอ้ย กอนี่แหม ยังใหญ่พี่น้องเอ้ย กอนี่ ป๊าด นี่ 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 ดูทั่ว <laughs> พี่น้อง <laughs> กอใหญ่ <laughs> โอ้ย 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 กอใหญ่กระดอกระเดี้ย โอ้ โอ้ หาดูยอดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มีไหม โอ้ย มีอยู่พี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆ นู่น <laughs> ยอดอ่อนพี่น้องเพียบเลย โอ้ย <laughs> เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บใหม่พี่น้อง ดูอะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ยอดคะน้าไหม โอ้ย นี่จ้า คะน้าทะเลจ้าพี่น้อง ดูทั่ว โอ้ย ต้นยังใหญ่เลย <laughs> คะน้าทะเลเดนมาร์ก โอ้ย ใหญ่กระดอกกระเดี้ยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> มาดูข้างในกันพี่น้องเอ้ย มาดูข้างในกัน ป๊าด ดูอะ <laughs> นี่ ข้างในยอดอ่อนๆก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย นู่นน่ะ นี่ นี่ <laughs> นี่ก็อ่อนๆอยู่ นี่ นี่ ข้างในนี่ พี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆเพียบเลยพี่น้อง โอ้ย มันใหญ่กระดอกกระเดี้ย <laughs> มันใหญ่ โอ้ย พี่น้อง ดูวะ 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 ยอดอ่อนๆข้างในพี่น้องเอ้ย เห็นไหม นั่นน่ะ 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 นั่น นี่ก็ใบอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ใบคะน้า นี่ โอ้ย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  โอ้ย มางามคัก นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยยอดนี่ นี่ อ่อนๆนี่ <laughs> เพียบเลยพี่น้องเอ้ยดูอะ ใบอ่อนๆเพียบเลยพี่น้องเอ้ยติ๊กได้เยอะแล้วไหม มาเก็บบัดหลังพี่น้องเอ้ย นี่ ต้นข่างกันก็มีไหมพี่น้อง โอ้ยรูหมองละรูหมองละ นี่ นี่ ป๊าดนี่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  โอ้ยคะน้าทะเลพี่น้อง นี่พี่น้อง ยอดมันนี่ นี่ ยอดคะน้า โอ้ย นู่นนู่นนู่นพี่น้องเอ้ยจะเห็น กอน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปดูกัน นั่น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 โอ้ยใช่จริงๆด้วยพี่น้อง นี่กอน้อยๆ <laughs> โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ใช่แล้วนี่ นี่จ้าคะน้าทะเลพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่กำลังกินเลยนี่ นี่พี่น้องกำลังกินเลยคะน้าทะเลพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้อง อันนี้กำลังกินเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ นี่ คะน้าทะเลพี่น้องเอ้ยนี่ ใบก็แก่แล้วเนาะ เอายอดอ่อนๆใบอ่อนๆพี่น้อง อย่าให้มันแตกออกใหม่ งาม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  เพื่อนๆมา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  เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่เพื่อนๆเลยดูอะดูอะ ป๊าดอันนี้ ดอกไม่เยอะเพื่อนๆเลยมีแต่ยอด โอ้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  นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยคะน้าทะเลจ้า ป๊าด ดูทั่วพี่น้องมีแต่ยอดไหม ป๊าดนี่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  ยอดคะน้าทะเลพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีแต่ยอดเลยพี่น้องเอ้ย ดูถั่วพี่น้องเอ้ยพี่น้องดูอะ ยอดอ่อนเลยจ้าคะน้าทะเลยอดอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ดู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  มาหาเก็บต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  คะน้าทะเลพี่น้อง โอ้ย สะออนไหม โอ้ย มันอ่อน นี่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  ยอดอ่อนๆ พี่น้อง <laughs> ดูอ่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ ยอดคะน้าทะเลอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ดูทั่ว ดูทั่วพี่น้อง ดูทั่ว ยอดอ่อนๆ ไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ย มางามคักแท้เนี่ยกอนี่ ดูว่า ดูดูดู นี่ ยอดอ่อนๆ มาอยู่ข้างในไหมพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูทั่ว โอ้ย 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 อ่อนพี่น้องเอ้ย อ่อน <laughs> นี่ ใบอ่อนๆ พี่น้อง <laughs> มันเยอะโพด งามจริงๆ พี่น้องเอ้ย เอาพอได้กินเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เฉพาะต้นนี่นะนี่พี่น้องเอ้ย ดูเถอะ งามงาม อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้า คะน้าทะเลพี่น้อง ผัก หากินง่ายๆ นะคะ ตามทะเลพี่น้องเอ้ย ของแซ่บเลยนี่ โอ้ย งาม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  เอาพอแค่นี้ก่อนวันนี้พี่น้องเอ้ย งามจริงๆ วันนี้ ทะเลค่ะพี่น้องเอ้ย ทะเล ทะเลเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้มาหาหอยทะเลนะคะเพื่อนๆ วันนี้ <laughs> มาหาผักทะเลค่ะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็เก็บผักได้ถุงอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ดูอะ ได้เต็มถุงผ้าเลยพี่น้องเอ้ย ที่นี่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณที่มาเก็บผักเป็นเพื่อนนะคะ พี่น้อง <laughs> ก็ได้แล้วนะคะ ผักคะน้าทะเลค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผักอื่นๆอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกับ Tik denmark ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆให้กับติ๊กนะคะ ในการทำคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ